สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ทวนกระแสข่าวซึ่งเขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรนะครับคอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า ฉบับวันศุกร์ที่ 6 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ คุณสุทินให้ชื่อว่าศรีธนญชัยเป็นผู้นำฝ่ายค้านเป็นรองประธานสภา เสื่อมศักดิ์ศรีไม่มีธรรมาภิบาล เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ พรรคก้าวไกล เนี่ยมีมติขับนายปฏิพัฒน์สันติพาดาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค เป็นการขับออกแบบใช้เล่ห์เพทุบายเพื่อให้พรรคก้าวไกลเนี่ยได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรและตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรในเวลาเดียวกัน การทำแบบนี้เนี่ยถือเป็นการทำงานการเมืองแบบศรีธนญชัยนะครับเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทยสสส่วนใหญ่ไม่ควรจะให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆนะครับแล้วปล่อยให้สปายะสภาสถานไร้สิ้นซึ่งธรรมาภิบาลไร้ศักดิ์ศรีสภาก็จะมีมลทินไปตลอดกาลและเป็นบรรทัดฐานที่เลวร้ายในแวดวงการเมือง พรรคก้าวไกลเนี่ย ทำงานการเมืองแบบไร้วุฒิภาวะเอาแต่ใจเหมือนเด็กเล่นขายของนั่นแหละครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของนายปฏิพัฒน์สันติพาดาซึ่งทำหน้าที่เป็นรองประธาน สภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งเป็นรองประธานนะครับ แต่กลับไปใช้ช่องว่างของกฎหมายเอางบประมาณออกมาผลาญอย่างไร้สาระ แต่ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นกรณีการใช้เงิน3ล้านกว่าบาทเลี้ยงหมูกระทะพนักงานแม่บ้าน ในช่วงระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา นายปฏิพัฒน์ตั้งงบประมาณไปดูงานที่ประเทศสิงคโปร์อีก1,300,000 บาทเป็นการตั้งงบประมาณตามสิทธิที่พึงจะได้รับที่กำหนดเอาไว้ในระเบียบของกระทรวงการคลัง ซึ่งก็ทำให้มีคนคลางแคลงใจกันนะครับว่าไปดูงานอะไรครับที่ประเทศสิงคโปร์ ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแบบอำนาจนิยมไม่มีฝ่ายนะครับรัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของตระกูลลี อยู่มาตลอดเวลา50กว่าปีเข้าไปแล้วนะครับที่สำคัญรองประธานสภาไทยเนี่ยไปดูงานตรงกับช่วงเทศกาลอาหารและก็เทศกาลเบียร์ที่เกาะสิงคโปร์ และนอกจากนี้ก็มีข้อครหาการแต่งกายอย่างไม่เหมาะสมตอนที่นั่งทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมด้วย แล้วยังมีข้อครหาอีกเยอะเลยนะครับในบรรดาสสของพรรคก้าวไกลทั้งหลาย แต่การแสดงละครเรื่องการขับออกจากพรรค ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ไปฝากเลี้ยงเอาไว้สังกัดพรรคใหม่เพื่อรักษาตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเอาไว้เนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับสสในสภากับบรรดานักร้องเรียนทั้งหลายจะต้องไปพิจารณาว่าเป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ 2560 หรือไม่ สสและผู้ร้องเรียนผู้รักความเป็นธรรมทั้งหลายเนี่ย จะต้องขัดขวางไม่ให้เรื่องเลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งเช่นการไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าศาลไหนก็ตาม เพื่อให้ศาลได้พิจารณาว่าการขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคด้วยเหตุผลเพื่อต้องการรักษาตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเอาไว้เนี่ยเป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ 2560 หรือไม่ นอกจากจะมีข้อครหามากมายแล้วเนี่ยนะครับนายปฏิพัฒน์คนเดียวกันนี้นะครับ ยังเป็นกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลในขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลอยู่แล้วถูกร้องเรื่องคดีถือหุ้นสื่อซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคดีอยู่ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับว่าผลการพิจารณาจะออกมาแบบไหนหากว่าศาลพิจารณาเหมือนกรณีถือหุ้นสื่อของ คนที่เคยเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่เนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นพรรคก้าวไกลถูกยุบนะครับ ปฏิพัฒน์ซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคในขณะนั้นอยู่ด้วยเนี่ย ก็ต้องพ้นจากตำแหน่งสสไปโดยปริยายไม่จำเป็นต้องใช้เล่ห์เพทุบายถ้าเป็นขับออกจากพรรคให้เสียเวลาหรอกครับ นายปฏิพัฒน์สันติพาดา เคยโต้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่บอกว่ามีการสมคบคิดและมีเงื่อนงำหลังจากที่พรรคก้าวไกลมีมติขับออกจากพรรค โดยปฏิพัฒน์ตอบว่าอย่างนี้ครับ ผมขอน้อมรับมติของพรรคก้าวไกลที่ต้องการทำหน้าที่ฝ่ายค้านที่สมบูรณ์แบบ และตัดสินใจให้สมาชิกภาพของผมยุติลงไป นี่เป็นคำพูดของนายปฏิพัฒน์นะครับ ปฏิพัฒน์บอกว่า ถ้าเกิดผมตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎร เกรงว่าจะไปส่งผลกระทบต่อวาระที่ให้คำมั่นสัญญาเอาไว้กับประชาชนและสภา ซึ่งภายหลังจากพรรคก้าวไกลมีกรรมการบริหารชุดใหม่ผมจึงแสดงความจำนงที่จะทำหน้าที่ต่อในฐานะรองประธานสภาผู้แทนราษฎรดังนั้น จึงทำให้ไม่สามารถที่จะเป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกลได้อีกต่อไป เหตุผลที่ปฏิพัฒน์ยกขึ้นมาอ้างประกอบการตัดสินใจเนี่ยนะครับ ประการที่1คือต้องการจะใช้วาระสภาในการขับเคลื่อนนโยบายเพื่อยกระดับให้โปร่งใสมีประสิทธิภาพสูงและเป็นสภาของประชาชน เหตุผลข้อที่2คือต้องการปฏิบัติหน้าที่รองประธานสภาอย่างเป็นกลางต่อทุกพรรคการเมืองและต่อประชาชนทุกชุดความคิด ไม่ว่าจะสังกัดพรรคไหนก็ตามดังนั้นการที่จะต้องเปลี่ยนต้นสังกัดจะไม่ส่งผลกระทบต่อการทำหน้าที่และแผนงานในสภาอย่างแน่นอน เหตุผลข้อที่3ครับ คือมั่นใจว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมีความพร้อมและมีบุคลากรในการดูแลความทุกข์ร้อนของประชาชนชาวพิษณุโลกเขตหนึ่งได้ และในการตัดสินใจได้มีการสอบถามความเห็นจากประชาชนในเขตอย่างคร่าวๆไปแล้วนะครับนี่คือเหตุผล3ข้อ ในที่สุดเนี่ยที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลชุดใหม่ ก็มีมติเมื่อวันที่ 28 กันยายนให้ขับนายปฏิพัฒน์ออกจากการเป็นสมาชิกพรรคโดยอธิบายเหตุผลว่าเพื่อให้พรรคก้าวไกลสามารถทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับนายปฏิพัฒน์ก็แถลง ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งถึงการสมคบคิดกันในคราวนี้ ปฏิพัฒน์บอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมีกรรมการบริหารชุดใหม่ จึงได้แสดงความจำนงที่จะทำหน้าที่ต่อในฐานะรองประธานสภาผู้แทนราษฎรดังนั้น จึงไม่สามารถเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลได้อีกต่อไป ฟังมาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับคุณสุทินสรุปอย่างนี้ครับบอกว่าจากพฤติกรรมและจากคำให้สัมภาษณ์อย่างย่ามใจ เรื่องนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าสภายอมให้ผ่านไปได้แสดงว่าสภาไทยเนี่ยต้องอยู่อย่างไร้ศักดิ์ศรีนะครับ ต้องอยู่อย่างไม่มีธรรมาภิบาลเพราะปล่อยให้เหตุการณ์เลวร้ายเหล่านี้เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครขัดขวางเลยยังไงล่ะครับ